พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของงูกันบ้างช่วงนี้ตรวจสอบบ้านให้ดีนะคะตามซอกอะไรต่างๆเนี่ยว่ามีสัตว์ร้ายหรือเปล่าแต่เจ้างูตัวนี้พอเรียกกู้ภัยไปปกติคำสุดท้ายเวลาเราอ่านข่าวประโยคสุดท้ายจับใส่กระสอบนำคืนสู่ธรรมชาติแต่งูตัวนี้ไม่ได้ใส่กระสอบ
ครับ อ่าฮะ ครับ อ้าวแล้วยังไง
ใส่อะไรไปดูค่ะ
โอ้โหนี่เรียกว่างูถัง <laughs> กระสอบก็มีแต่สงสัยยัดไม่เข้าก็เลยต้องมาใส่ถังแบบนี้แทนตัวเขาใหญ่มากคุณ
ตัวใหญ่อวบอ้วน
โอ้โหจงอางยักษ์นะฮะ
ถูกต้องค่ะนี่คือบองหลาจงอางยักษ์นะคะตอนแรกที่เห็นเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นึกว่างูเหลือม
โอ้โห
ใหญ่จริงๆนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยจงอางเขาจะมีความยาวสี่ถึงห้า
ครับ ใช่ฮะ
เมตรเนี่ยเคยได้ยินแต่ตัวอวบอ้วนขนาดนี้ไม่ค่อยได้เห็นน่ะนะคะ
ครับ
จะจับใส่กระสอบก็ไม่น่าได้ค่ะกระสอบเล็กเกินไปก็เลยจะต้องหาอะไรที่มันมั่นคงแข็งแรงหน่อยเพราะเขาน่าจะแรงเยอะ
ใช่ฮะนี่ คือกระสอบก็มีไงคุณเนี่ยกระสอบก็วางไว้ตรงพื้นเนี่ยนะฮะมันยัดไม่ได้ก็ต้องไปยัดถังแทน
มีค่ะ ค่ะ พี่ๆกู้ภัยมูลนิธิการกุศลสมุทรสาครก็เลยต้องไปหาถังมาเอาไป ปล่อยไม่ได้เอาไปดองนะ
<laughs> เอาไปปล่อยคุณต้องไปปล่อยคืนธรรมชาติเขา
เอาไปปล่อย เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะโอ้งูเงี้ยวเขี้ยวขอช่วงนี้
ครับ
บางพื้นที่ภาคใต้ไงถ้าเป็นภาคใต้นะคะจะมีฝนฝนตลอดเพราะฉะนั้นงูเขาก็ออกมาตลอดนะ
ครับ เออต้องระมัดระวังตรวจสอบรอบบ้านของท่านด้วยนะฮะ
ค่ะ